อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า 8 โมงเช้าวันอาทิตย์ที่ 7 มิถุนายน 66 จ้า ชมกวาง มื้อนี้นี่เพิ่น ได้กินหญ้าธรรมชาติในรอบปีค่ะพี่น้อง กินหญ้าธรรมชาติในรอบปีเลย ตัดเฮาตัดเอาอยู่รอบๆ รอบๆคอกทางนี้เนาะค่ะ <laughs> ความสูงของคอก 2 เมตรนะคะ ความสูงของคอก 2 เมตร พื้นที่ของอดัมฟาร์มนี่ประมาณ 1 งานนะคะ ประมาณ 1 งาน แล้วก็ระยะห่างระหว่างเสานี่ 2 เมตร 50 จ้ะ ลงทุนทำคอกแล้วก็ล้อมรั้วไป แล้วก็ลงเรือนไปประมาณ 30,000 จ้า นะคะ เบ็ดเสร็จนะเอ เป็นตาซังแท้พี่น้อง เบิ่งให้เจ้ากิน กินหญ้าธรรมชาติในรอบ 1 ปี พระเจ้าก็สิเบื่อเป็นคือเฮาเนาะค่ะ พอดีตัดหญ้ารอบๆคอกก็เลยเอามาให้เพิ่นจ้ะ กินหญ้าธรรมชาติในรอบ 1 ปีค่ะ เช็คสต็อก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 นะคะ ลัคกี้นัมเบอร์จ้า 13 ตัวครบ เป็นครึมๆเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ พุ้นทางพุ้นเพิ่นแหล่มาจ้ะ เพิ่นแหล่เพิ่นเทามาเนาะค่ะ เทามาคือเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ตก บ่ทันตกอยู่แต่หมู่บ้านล่ะ เพิ่นพยากรณ์ว่าสิตกอยู่นี่บ่ตกเนาะค่ะ ตกก็บ่นับว่าตกนะแม่ค่ะพี่น้อง ตกแบบบ่พอสิเปียก นี่กินหญ้าธรรมชาติ พ่อเพิ่นยังไปตัดอันหญ้าแพงโกลามาให้อยู่เด้อค่ะ แพงโกลาจะเอาไว้ในคอกนะลูกเนาะ ขออภัยในความเสียงดังของเครื่องตัดหญ้านะคะ เบิ่งแยงซอยกันเด้อค่ะพี่น้อง น่าจะอุงอิง <laughs> น่าจะ 44 วัน อุ๋งอิงน้อย 44 วัน 25 26 27 28 29 30 31 32เอ้ย 25 26 27 28 29 30 31 1 2 3 4 5 6 7 44 วัน เด็ก 44 วัน อุ๋งอิงหน่อยนะคะ อุ๋งอิงหน่อย พารวยก็ยืนอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ พารวย พารวย แมนเพิ่นทีมเด็กค่ะนี่ ทีมเด็ก หาโตอยู่นี่เมื่อจ้านี่ทีมเด็กเขา ทีมเด็ก ทีมเด็ก น้องก้าวเจริญทรัพย์ น้องสิบเจริญทรัพย์ น้องก้าวเจริญทรัพย์ น้องสิบเจริญทรัพย์ น้องเซเว่น แล้วก็น้องเซเว่น แล้วก็น้องพารวย แล้วก็น้องอุ๋งอิง หาชีวิตเพิ่น เด็กเขาก็มีแก๊งคือคนเฮานี่เนาะจ้ะ มีเพื่อน มีอะไร มีสังคมนะคะ สังคมของกวางนี่เพิ่นจะมักอยู่กันเป็นฝูงเด้อค่ะพี่น้อง ในป่าโปร่ง ชอบเล่นน้ำอยู่แต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ โดยธรรมชาติแล้ว พี่บอจ่าของเฮา <laughs> พี่น้องเบิ่งรับชมอยู่ทางใดแน่ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมจ้า <laughs> ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ มีอะไรจะติชมหรือแนะนำ อดัมฟาร์มยินดีน้อมรับคำติชมหรือคำแนะนำนะคะ คุณจ้า มื้อนี้เพิ่นค่ากินจ้าอินดี้ บ่ติดสัตว์ดอกค่ะ ช่วงมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บ่มีอาการแบบกัดแขวนะคะ นะคะ หญ้าธรรมชาติก็กินเป็นตาแซ่บคัก สงสัยสิเบื่ออันที่เคยกินดูๆเนาะค่ะ ลูซ่า ลูซี่ แพงโกล่า ไปจังซั่น วันนี้กินหญ้าธรรมชาติ แล้วก็เอากล้วยมาให้เพิ่น แล้วก็เอาบักม่วงมาให้เพิ่นเนาะค่ะ เอาเม็ดออกแล้วเรียบร้อยค่ะ บักม่วง สุก อุ้ย สะอ่อน สะอ่อนเนาะลูกเนาะ สะอ่อนคัก อันนี้แก๊งผู้ใหญ่นะคะ อันนี้แก๊งเด็ก <laughs> แก๊งเด็ก เบิ่งแยงซอยกันได้อค่ะเด้อ ผู้ใดทำงานอยู่ทางต่างถิ่นกะ ผู้ใดทำงานอยู่ทางต่างถิ่นก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขหลายๆเด้อจ้า กับการทำงาน กับการหาเงินกลับบ้านเรานะคะ มีความตั้งใจก็อะไรก็ขอให้สำเร็จนะคะ นี่ฉากนี้กดภาพนิ่งเลย เอาพ่อได้อะไรมาฝาก เฮ้ย นึกว่าของใหม่นะลูกนะ พ่อได้อะไรมาฝากนี่ พ่อได้หญ้าเหมือนเดิม พ่อได้หญ้ามาฝาก อินดี้เธอทำไมมาใกล้แม่จัง ฉันต้องวิ่งไหมนี่ อินดี้ อินดี้เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์เนาะค่ะ ก็เลยบ่ คือพ่อพันธุ์นี่เพิ่นบ่นิยมตัดเขาค่ะ พี่น้อง ไม่นิยมตัดเขาพ่อพันธุ์นะคะ รอเพิ่นสลัดหลุดเองจ้า 1 ปีสลัดหลุดหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเฮาติดตามไปเรื่อยทุกคลิปเด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะ บ่ซั้นบ่เห็นตอนนั้นเพิ่นสลัดเขาเด้อค่ะ คันบ่กดกระดิ่งเดี๋ยวจะพลาดตอนเพิ่นสลัดเขาเนาะค่ะเนาะ ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เด็กๆ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งกับพารวย อุ๋งอิ๋ง 44 วัน พารวย 87 วันครับ พวกผมห้าชีวิตเป็นบักเถิกหมดครับ อีแม่อีพ่องืดหลายเนาะค่ะ เป็นบักเถิกเบิด งวดต่อไปย่านเป็นโตแม่เบิดอยู่ค่ะ จะเป็นโตเมียเบิดอยู่ งวดนี้เป็นบักเถิกห้าโต เอ้ย อีแม่ปลื้ม ทั้งปลื้มทั้งงืด <laughs> กะบ่อันแบบโตมีโตแม่ผสมจักโตนะคะ เอ้ย งืดหลาย งืดหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตพอส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า